ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ถูกแน่งวดนี้ห้าวันเกิด ดวงตกบ่อเงินบ่อทอง ค้าขายร่ำรวย มีโชคพุ่งชน จะมีท่านที่เกิดวันไหนบ้าง ไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่ง สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น ดวงชะตาฟ้าเปิดแล้ว ไม่ว่าคุณคิดจะทำการค้าการขายสิ่งไหน ขอให้ทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ จะเกิดผลสำเร็จแน่แท้ เงินทองโชคลาภจะไหลมาเทมาไม่ขาดสาย โดยเฉพาะท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวในรูปแบบออนไลน์ จะค้าขายดีเยี่ยม ยอดขายเทน้ำเทท่าเลยก็ว่าได้ขอแนะนำให้ทำบุญกับเจ้าที่เจ้าทาง สถานที่ทำงาน หรือทำบุญกับหัวหน้าคนที่มีอายุมากกว่าที่เป็นผู้หญิง แล้วการเงินจะปังขึ้นทันตาเห็น อันดับสอง สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนี้ ดวงหน้าที่การงานจากเคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หลังจากนี้จะได้รับการคลี่คลายแล้ว เพราะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเป็นพิเศษ ทำให้การงานราบรื่นขึ้น หยิบจับทำโปรเจกต์ใหญ่ๆ ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ เพื่อนร่วมงานกลับมารักใคร่กลมเกลียวมากยิ่งขึ้น ส่วนการเงินมีเงินทองใช้ไม่ขัดสนอะไร ถือว่าการเงินยังอยู่ในช่วงที่ราบรื่นดีเพื่อเป็นการเสริมดวง ขอแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับข้าวสารอาหารแห้ง หรือทำบุญตักบาตร ทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องดื่ม อาหาร จะช่วยส่งเสริมด้านการเงิน ทำให้คนวันนี้รับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย อันดับสาม สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ ดวงชะตาเทวดาอวยชัยแล้ว หลังจากที่ทนทุกข์ทรมานมานาน หลังจากนี้จะลืมตาอ้าปากได้แล้ว การงานที่ทำอยู่จะเกิดความรุ่งโรจน์ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัว การค้าการขาย ยอดขายจะดีขึ้น ลูกค้ามากหน้าหลากตาเข้ามาอุดหนุนรัวๆ ส่วนคนที่ทำงานประจำ หรือหาเช้ากินค่ำต่างๆก็ตาม จะมีเกณฑ์ที่เงินเดือนจะพุ่งสูงขึ้น หรือมีเกณฑ์ได้โชคลาภลอยอีกด้วย นอกเหนือจากนี้อยากให้การเงินของคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็ ขอแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล โรงศพ ห้องน้ำ หรือการถวายน้ำดื่ม จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการเงินได้ ให้มีกินมีใช้ ไม่ขัดสนในอนาคต อันดับสี่ สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ คนวันนี้ดวงแข็ง โชคชะตาไม่สามารถเล่นตลกได้ หรือใครที่เคยทนทุกข์จะทุกข์อยู่ไม่นาน หลังจากนี้จะยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง การทำงานของคุณนั้นจะเกิดความราบรื่นอย่างแน่นอน จะมีคนคอยช่วยเหลือ แถมการเงินสามารถเดินได้อย่างสะพัด หากใครล้มก็สามารถยืนได้อย่างภายในเร็ววัน ช่วงนี้การเงินโดดเด่น มีโอกาสเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วได้รับรางวัลใหญ่ หรืออาจจะถูกสามตัวตรงๆก็เป็นได้ เพื่อเป็นการเสริมดวง ควรทำบุญเกี่ยวกับคนใกล้ตัว คนในครอบครัว ให้พ่อ แม่ พี่น้อง หรือคนรัก จะมีโอกาสเสริมดวง ทำให้การเงินของคุณนั้นกลับมาสะพัดมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ดวงชะตาดวงดีไม่แพ้ใคร แต่จะโดดเด่นทางโชคลาภลอย บอกเลยว่าผลบุญที่ได้ทำมาส่งผลแล้ว การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีแววลุ้นรางวัลใหญ่ จะถูกสามตัวตรงๆ หรือถูกรางวัลที่หนึ่ง ก็ขึ้นอยู่กับผลบุญที่คุณได้สะสมทำเอาไว้ด้วย ส่วนใครที่เคยติดขัดทางด้านปัญหาการงาน จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ เพื่อนที่ร่วมงานอยู่ จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดี คอยช่วยเหลือคุณ ขอแนะนำการทำบุญเสริมดวงกับเด็กกำพร้า หรือผู้สูงอายุ จะทำให้คุณนั้นมีการเงินที่ราบรื่น การงานไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหา ชีวิตของคุณจะเกิดความก้าวหน้ามากกว่าเดิม ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ